ครับนี่ครับไม้ครับมือนี้ไม้นี่ครับกว้างดีครับเดี๋ยวสิพาชมไม้ครับผม เบิ่งครับมือนี้ว่าสิมีผลงานปานใดครับผม ครับ
สีส้มตัวเก่า
อ่าสีส้มตัวเก่าครับผมนี่ได้มาหลายแล้วครับผม ครับกับสีส้มตัวเก่าครับ สภาพยังดีครับยังใช้ได้ครับผม ครับนี่ครับว่า เหยื่อของเสถียรฟิชชิ่งอึดทนหมานครับผม ครับนี่ครับหมายครับเป็น หนองน้ำใหญ่ครับเป็น สามสี่พันไร่ผลละมั้งครับผมนี่ มันก็สิมีน้ำแห้งๆขอดๆขาดว่างขาดหยังกันอยู่ครับผมน้ำขางนี่ครับวันนี้เขาสิเริ่มตีไปตามหมองนี้ครับผม ตีไปเรื่อยๆไปครับไล่ไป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 พูนครับ ครับขับรถตีไปเรื่อยๆครับ ครับมือมันอีกคนหนึ่งครับ กำลังผูกเบ็ดครับ ครับเดี๋ยวค่อยชมผลงานครับผม ครับ
กดไลค์กดติดตามนะ
ครับผม อย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามช่องน้อยๆของเฮาครับผม ว่าดังครับ แต่ว่าหมานแท้ครับผม ครับ ไปครับสู้ กบยางสีส้มครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ ครับ ใสสวยเลยครับผม ยางสีส้มครับตัวเดิมครับผม เป็น คลิปที่สามแล้วครับ ช่อนใสสวยๆเลยครับผม ครับผม ครับ กบยางสีส้มครับผมมันๆเลยครับผม วัดจักใหม่ครับผม คนอยู่ ปาดแล้วครับปาดแล้ว
ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับมันก็มันก็ลดระดับจริงๆอ่ะ เรื่องมันลายอ่ะ นะครับ ก็เห็นเห็นกันอยู่ครับฝีมือครับ
เรียบร้อยครับ ไม่มีเหลือครับ
สวยที่สวย
ถึงคันจะหักนะครับผม
แตกหนึ่ง แตกสอง
ยอดครับผม
แตกสอง
ใส่สวยๆครับผม กบยางสีส้มครับตัวเก้าครับตัวหมาน
แตกสอง
ครับผมเอ้า เปียกดินจักน้อยครับ บอกแล้วครับไม่มีพลาดครับผม กบยางสีส้มครับผม ของเสถียรฟิชชิ่งครับผมเต็มปากเต็มคำดีแท้ๆครับผม ครับผม อย่าลืมครับผม กบยางต้องเสถียรฟิชชิ่งเท่านั้นครับผมหมานครับ เสถียรฟิชชิ่งครับผมกบยางสีส้มครับผม ตีเลาะขางฟังครับผม ไม่เดียวครับ ไม่เดียวครับผม
สุดยอดเลย ยอดยอด
ครับ อีกแต้มหนึ่งครับผมกบยางสีส้มครับผม ครับของเสถียรฟิชชิ่งเฮาครับผม สีส้มตัวนี้หมานแห้งครับผม เทียเดียวเลยครับผมไม่เดียวครับ ครับผมฝากไว้น้ำครับ กบยางต้องเสถียรฟิชชิ่งครับผม ได้แล้ว
อืมเรียบร้อย
เดินมาเลยครับผม ตอนนี้ครับ ปิวมาเลยครับผม <laughs> ตัวเท่ากับตากล้องพอดีเลยครับ ครับแต้มเล็กๆครับตัวเล็กตัวน้อยกัดหมดครับผม ครับ
หลุดพอดี
เรียบร้อยครับผม ใหญ่แฮะ นี่ก็ถือว่าแต้มครับผม ย่างหน่อยๆก็น้ำไปแล้ว
โอเคโอเค